ครับกราบสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้ม นะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาสายหน่อยครับด้วยภารกิจหลากหลายอย่างนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ครับ เดือนแห่งความรักนะครับ ก็คือศึกจ้าวมวยไทยวันนี้นะครับ ไก่สุดวันนี้ก็คงจะเป็นเจ้า เพชรตาเสือนะครับ 1.2 นะครับปอนด์กว่านะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาครับ น้ำหนักไม่มีปัญหานะครับนะวันนี้ ไกลสุดก็คงจะเป็นเพชรตาเสือครับตัวยืน นะครับ ซึ่งเจ้าประตักหินซินบีมวยไทยครับมาเข้าเวรแทนเจ้ารมโชยนะครับ แล้วก็ดึงเอาคู่4นะครับ มาเพิ่มเป็น115ปอนด์นะครับ แล้วก็ ลดเพดานของเจ้าทศกัณฐ์นะครับ มาสโลกับเจ้าเพชรนิพนธ์ในคู่4 113นะครับ ก็เป็นการสลับสับเปลี่ยนกันพอสมควรนะครับ ตัวแทนที่ว่าแทนมาใหม่จิ๊กเลยก็คือมี100,000วอเสียนสิริและก็ประตักหินซินบีมวยไทยแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ปกติธรรมดานะครับ อ่ะ ใกล้ถึงวันที่14แล้วนะครับ แต่หวยที่14นี่ยังไงก็ไม่ออกนะครับ เป็นเจ้าเบอร์นี่กูบกินได้เลยกูบกินในบ้านผมเรียกว่ากูบกินนะครับกูบกินได้เลยนะครับ ไม่ออก3 ถึง 4 งวดนั่นแหละมันถึงจะออกนะครับ แต่ออกแน่ออกภายในปีนี้แหละ14นะครับ ตามไปเถอะนะครับ แต่ชอบนะย้ำๆให้ฟังก็38 83 39 93แค่นั้นเองนะครับนะย้ำๆให้นะครับ ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ประจำวันเสาร์ที่12นะครับกุมภาพันธ์พุทธศักราช2565นะครับ คู่แรกนะครับเป็นการเอาคู่4มาต่อย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนคู่หนึ่งตัวหนึ่งนะครับ115ปอนด์ครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ นะ115ปอนด์น้ำหนักไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เจ้า100,000วอเสียนสิรินะครับ เป็นมวยแทนนะครับ ระหว่าง วงนอกนะครับเจ้าวงนอกเนี่ย เตะตั้งบังคานี่ก็คงจะเป็นเจ้าสิงห์วิเศษนะครับนะ สไตล์ที่ว่า วงนอกอะแต่วงในนี่นะสินะครับ เดินบี้เดินบทเข้าไปเนี่ยเดินหน้าคว้าตีนี่ก็100,000วอเสียนสิรินี่โอ้โหลายนี้นะครับ ขุนเข่านะครับ รู้สึกจะเป็นมวยใต้มั้งลายนี้นะ เป็นมวยใต้แหละนะครับ แม่มวยคู่นี้นะครับ เอามาแทนเนี่ยถ้าเกิดว่าซ้อมดีๆเนี่ย100,000รายนี้เนี่ยโอ้โหต่อยเข้าตาดีเหลือเกินนะครับนะเดินหน้าคว้าตี วงในเนี่ยถือว่า very good เลยทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นตัวแทนเลยสินะครับ อ่ะดังนั้นก็ชอบไปที่สิงห์สิริสิงห์วิเศษนะครับนะ ชอบที่ว่าเป็นตัวยืนนะครับ ดูด้วยนะครับ ว่ามวยมาแทนบางทีเขาซุ่มซ้อมอะไรประมาณนี้นะครับนะ อาจจะดีก็ว่าได้ ก็เป็นได้นะครับนะ อย่าเพิ่งโทรนะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับ อ่ะ ชอบไปที่สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับคู่แรกนะครับมาตอนคู่2ครับ ชิงแชมป์ว่างอ้อมน้อยนะครับลมโชยถอนออกไปนะครับลมโชยสเถรพัฒน์ ทีมงานพี่แดงเขาทรายนะครับหรือว่าฟุกไม่มีเกี้ยวถอนออกไปนะครับ เลยดึงเอาเจ้าประตักหินซินบีมวยไทยนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับพบกับเพชรตาเสือสอวังเสือครับเด็กฉะเชิงเทรานะครับ เด็กฉะเชิงเทรารายนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับในการกลับมาแก้มือกับเจ้าเพชรนิพนธ์รายวันนั้น เห็นแล้วว่า เป็นการพัฒนานะครับนะที่ว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะเพชรตาเสือลายนี้นะผมชอบมานานแล้วสอวังเสือนี่ผมก็ชอบตัวนี้แหละเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับแล้วก็คงจะมีทีมงานสีโอปอนะครับประมาณนี้นะครับ เด็กฉะเชิงเทรานะลายนี้นะ เอาตัวยืนอีกแหละผมชอบตัวยืนนะครับนะผมชอบเพชรตาเสือครับคู่สองนะยังชอบตัวนี้อยู่นะครับประตักหินเนี่ยถือว่าเก่ง สมชื่อเลยหินสมชื่อนะครับแต่มาดูแล้วดูว่าเป็นตัวยืนทั้งที่เป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับ ลักษณะที่ว่าเอามวยมาแทนมาเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ ฟังดูแล้วมันก็ขึ้นศาลไหนก็ฟังไม่ค่อยขึ้นนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับนะ ดังนั้นผมชอบไปที่เพชรตาเสือสอวังเสือครับนะของดีของท่านสีโอปอนะครับอ่ะจัดไปเพชรตาเสือครับ เป็นรองก็ต้องลองไปเป็นต่อก็ต้องต่อไปครับเพชรตาเสือนะครับ มาต่อกันคู่เอกครับ118ปอนด์ครับโชคเพิงฤทธิ์พอรักบุญหรือว่าโชคพันล้านหรือว่าเจ้าปังตอนั่นแหละนะครับนะ พบกับยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์หรือว่ายอดนักรบพอบุญยสิทธิ์นะครับ เจ้าโชคเพิงฤทธิ์หรือว่าโชคพันล้านน้ำหนักไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับนะของดีนะครับรายดี21 ปีเท่ากันเลยนะครับ เจ้ายอดศิลานี่ก็รู้สึกจะได้เป็นแชมป์ม้าบินครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่3มั้ง ม้าบินครั้งที่3มันมาเลยได้แชมป์มามันมาเลยครับโดยได้จากน็อกเจ้าการชัยกินเมืองนนท์นะครับ พูดกันถึงตามเนื้อผ้านะผมบอกได้เลยครับว่า เวทพิกัดนี้เนี่ยโชคเพิงฤทธิ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าชอบครับผมชอบเพิ่งโชคเพิงฤทธิ์นะครับค่าย PK แสนชัยเนี่ย ผมชอบมากนะครับทีมงานของเสี่ยเกมนะครับ ดันสู้แน่นอนวันนี้นะครับชอบไปที่โชคเพิงล้าน โชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญนะครับหรือว่าโชคพันล้านหรือว่าเจ้าปังตอพอหลักบุญนั่นเองจะชนะยอดศิลาหรือว่ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์นะครับ อ่ะจัดไปครับโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญคู่เอกนะครับ มาต่อคู่4นะครับ113 ปอนด์ครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบพบทศกัณฐ์เชดีช้างนครศรีหรือว่าเล็กนครศรีนั่นเองนะครับ เมื่อเช้านี้ ก็น้ำหนักไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับนะเพชรนิพนธ์นี่ศักดิ์ชลบล่าสุดชนะ ไปแพ้พลิกให้ไปแพ้ให้เพชรตาเสือสองเสือมานะครับส่วนเจ้าทศกัณฐ์นี่ไปชนะฝรั่งมาโอลิเวอร์พินโยมวยไทยนะครับ ประเภทที่ว่า2แข้ง2กาดนะครับทศกัณฐ์รายนี้อย่าได้ประมาทเลยทีเดียวนะครับทีมงานเล็กนครศรีนี่ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครมั่งอ่ะไอ้ปืนกลอย่างเงี้ยนะครับหายไปเลยหายไปไหนไม่รู้ไอ้ปืนกลเลิกหรือไงหรือยังไม่รู้นะปืนกลเล็กนครศรีตัวเนี้ยโอ้โหต่อยดีครับนะ หรือว่าออกจากค่ายนี้มาแล้วเนี่ยผมการันตีได้เลยครับว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์ครับนะถือว่ากันเทพกันเทพเลยทีเดียวนะครับ อย่าได้ประมาทนะครับทศกัณฐ์ลายนี้กำลังสดกำลังห้าวเหลือเกินนะครับ สดมากนะครับนอกได้ในดีหมัดหนักศอกคมนะครับปอดใหญ่ปลายแรง ประเภทเพชรนิพนธ์ก็ประเภท วงในนี่เหนียวหนึบนะครับ วันนี้ผมออกชอบไปที่บางๆนะครับนะโซดาเยอะๆครับชอบไปที่เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนิดเดียวเองนะครับมองตรงนะครับยังเกรงใจคำว่าเล็กนครศรีอยู่นะครับทศกัณฐ์ลายนี้ไม่ธรรมดาผมบอกแค่นี้นะครับถึงขั้นฝุ่นตลบง่ายง่องเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะ มาถึงมวยดีดอิสโคเด็ดมวยอภิมหาโคตรเด็ด7ย่านน้ำ8ย่านน้ำ9ย่านน้ำวันนี้จัดไปเลยครับหนึ่งเดียวของเราวันนี้ก็คือปังตอพอหลักบุญหรือว่าโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับ ของทีมงานเสกเกมพีเคนะครับจัดไปครับโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญครับเป็นหนึ่งเดียวเป็นอภิมหาโคตรโคตรเด็ดในวันนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับนะเป็นต่อก็ต้องต่อเป็นรองก็ต้องรองให้เป็นที่หักเลยนะครับนะ เพชรตาเสือนะเพชรตาเสือวันนี้ชอบมากครับนะการกลับมาแบบข้ามกระโดด ลายนี้นะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่สวยงามนะครับแชมป์นี่สมควรนะครับวันนี้อ่ะ สมควรมากที่จะเอาไปคล้องเอวได้อย่างสบายๆครับทีมงานสีโอปอครับเพชรตาเสือสอวังเสือครับหน้ารองเป็นทีเด็ดเลยที่วันนี้นะครับ เดดอิสโคเด็ดก็คงจำได้โชคเพิงฤทธิ์นะครับอ่ะ ทีนี้นั้นครับทีมงาน FC ที่อยู่หน้าตู้ก็อยู่ด้วยความระมัดระวังนะครับนะเป็นท่านรองนี่รู้สึกยินดีที่สุดเนี่ยในช่วงนี้นะ อ่ะ พรุ่งนี้เจอผมอีกทีครับชอบหลังชั่งศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ